พี่เหล ข้าม ทำยังไงต่อลูก เครื่องตัดหญ้าสองอัน เอ็นหมดแล้ว เอาไปให้พ่อดูอันหนึ่งแล้ว อันนี้ก็เอ็นหมดอีก เสียอารมณ์ โอ้ ดูค่ะ ลูกชายเห็นไหมคะ สำรวจงานแล้ว แม่ทำทางเอาไว้ให้เดินน่ะ อันนี้เอี่ยมสะอาดไปได้ระดับหนึ่งนะคะ จากการที่ตัดหญ้าเพื่อทำทางเดินลงไปแปลงกระเทียมป่า ดูดงผักกูดของเราจะงดงามเหลือเกิน พร้อมกับบรรยากาศฟินๆ ค่ะ ด้านล่างนู้นก็มีมนต์ขลัง <laughs> เย็นอย่าเยือก ลิ้นเยอะด้วยนะคะ เจ้าขี้เหร่มาตรงนี้นะคะ หอมก็ว่าจะตัดทางลงไปตรงนี้ เพราะว่าจะไปตัดต้นไม้ให้มันเฉาหรือมันตายหรือมันขาดนั่นแหละ ค่อยๆ ทำไปวันละนิดละหน่อย สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือตำแยฝรั่งนี่แหละ เพราะว่าหอมเป็นคนแพ้นะคะ แล้วดูค่ะ ดงของเขามาแบบนี้เลย ก็ให้เขาอยู่ในจุดของเขา ส่วนนี้เราก็มาแผ้วมาถางนะคะ เพราะว่ามันเป็นจุดโฟกัสที่เรามองเห็นน้องกวาง กวางเดินอยู่แถวนี้ มากินหญ้ากินอะไรอยู่แถวนี้ เพราะว่าเวลาเราทำครัวนะคะ ตรงนี้มันเป็นทางที่แม่ครัวชมวิวค่ะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ หน้าต่างอันล่างนี้ หน้าต่างอันเนี้ยคือเป็นหน้าต่างครัวไทยนะคะ แม้แต่จะอยู่ด้านบน บนชั้นนอน บนที่นอนชั้นบนก็มองเห็นวิว มองเห็นแมวอื่นที่จะมากวนขี้เหร่อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือขวานที่เราจะเอามาสับต้นไม้ให้มันขาดนะคะ ต้นไม้ก็คือต้นนี้นะคะ เคยถ่ายให้ชมแล้วค่ะ เพราะมันไปพิงบ้านเก่าแก่บ้านร้างนี่แหละ แล้วดูค่ะ วินเดวีนใบไม้สวยงามมาเขียวขนาดนี้เลยนะคะ ด้านบนหลังคานั้นก็มองเห็นแล้วนะ ตรงต้นแก่ผักบุ้งฝรั่งก็คือทาวเครือขึ้นไปแล้วนะคะ ในส่วนที่ว่างๆ ด้านกลางนั้นเรากำลังโยงดึงเขาเพื่อยืมเถาอื่นมาโปะนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก่อนที่เราจะมา ดูแล เถาวัลย์นี้นะคะ เพราะ ตรงนี้ก่อนที่เราจะมาดูแล มุงหลังคาแล้วก็ ดัดเถาวัลย์นะคะ มันเป็นกองไม้ค่ะ กองไม้กองเศษไม้ที่ เขาทิ้งแบบว่าเศษหลังคาเศษไม้อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เลยค่ะกองอันนี้เลยก็ช่วยกันขนออกไป ด้านนอกด้วยแล้วเศษหลังคานี่ก็คือเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เราก็ปลูกมันแล้วทีนี้ เถาวัลย์น่ะมันไม่ทาวขึ้นข้างบน มันก็ชอนชัยอยู่ตาม ใต้หลืบไม้ต่างๆนะคะ พอเราเอา แผ่นกระดานเอาแผ่นไม้อะไรออก ปรากฏว่าเขายาว แล้วสวยหอมก็เลยพยายามดึงเท้าเครือเห็นไหมคะนี่ ด้านนี้ขึ้นแล้วจ้ะตรงนี้ยังไม่มานะเดี๋ยว จะพยายามสานเขานะ เราจะเอาไปซ้ายไปขวาเอาด้านบนห้อยลงมาด้านล่างก็ได้ อันนี้มันเป็น เถาวัลย์ที่สามารถจะยึดติดกับหลังคาติดกับกิ่งไม้หรือแม้แต่ ติดกับข้างฝาปูนได้หมดเลย มันเป็นเหมือนตีนตุ๊กแกนะคะ นี่แหละอ่ะอันนี้ก็ว่ากันด้วยเรื่อง ใบไม้สวยงามกับบ้าน เก็บอุปกรณ์ก่อสร้างสมัยโบราณโบราณนะคะ เพราะว่าเราจะตัดต้นนี้ต้นนี้นะคะต้นนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเผื่อบางท่านอาจจะไม่รู้ เพราะว่าผักกาดหอมก็เคยรีวิวไปบ้างแล้วนะจ๊ะ <coughs> เนี่ย พอเราไม่ได้ออกมาเห็นไหมคะ ตุนก็เริ่มจะมาสร้าง บัลลังก์ของเขา หาแล้วก็ อันนี้นะคะ เศษ ผลไม้นะคะ เศษ อาหาร เศษผักนะคะ เราจะเริ่มเอามาลงหลุม เพื่อเป็นปุ๋ยอินทรีย์ในปีถัดๆไปนะคะ วันก่อนก็ถ่ายให้ชมแต่ว่าไม่ได้ลงมาด้านล่างนะคะ เราก็จะเอาดินอินทรีย์มาสลับกันกับเศษอาหารที่มันอยู่ในถังนี้นะคะ เป็นเศษอาหารจริงๆ เศษผัก ไม่ใช่เศษ สิ่งสกปรกเหมือนแพมเพิร์สเด็กอะไรพวกนั้นไม่มีนะคะซากสัตว์อะไรไม่มีค่ะ นี่นะคะ ดินที่มันย่อยสลายแล้ว ปุ๋ยที่มันย่อยสลายแล้ว นี่พี่น้องดูนะ นี่คือถุงที่เราได้มาจากรัฐบาลเป็นถุงรีไซเคิลถุงย่อยสลายค่ะเนี่ย แล้วก็โอ้โหตรงนี้นะ ไม่อยากจะให้พี่น้องขยงนะบางคนอาจจะไม่ชอบไส้เดือนนะคะ แต่ไส้เดือนมันมีคุณค่ามาก สำหรับการปลูกพืชผักนะ ขนาดปลูกในถังไม่มีไส้เดือนหอมยังเอาไส้เดือนลงไปปล่อยเลยค่ะ มันเป็นตัวฟื้นฟูดิน มันเป็นตัวพรวนดิน แล้วก็พวกทากพวกอะไรมากินพืชผัก เขาก็จะมาย่อยสลาย พืชผักพวกนี้เนี่ยต่อจากไส้เดือนนะคะ พอมันอยู่ในดินถมดินแล้วไส้เดือนก็จะทำการต่อ ทำงานต่อนะทำงานกันเป็นทีมจ้ะ <laughs> แล้วก็ถ้ามันอยู่ด้านบนแบบนี้เดี๋ยวค่ำๆทากก็มากินนะ เราถึงบอกว่าเราเอาผักมาทิ้งไว้แบบนี้ เพราะว่าเราล่อให้ทากมากินอยู่ตรงนี้ เขาจะได้ไม่ไปกวนแปลงผักเราค่ะ อ่ะหันมาหาแสงอาทิตย์ก่อน น่าจะเข้ารั้วเข้าสวนได้อยู่นะคะ หลังจากที่เราจะจบคลิปนี้แล้ว เพราะว่าด้านสวนคือแจ่มมาก อากาศแจ่มมาก จากนี้นะคะ ขวานเราเอามาจามตรงนี้นะคะ สับวันละนิดละหน่อยแล้วแต่จังหวะว่างนะคะ เพื่อให้เขาตายไปเองโดยที่เขาจะได้ไม่พิงบ้านให้มันพังไป เพราะว่าเราปลูกเถาวัลย์ใบไม้สวยเอาไว้เพื่อให้ปกคลุมสวยงามนะคะ เป็นจุดรีวิว แล้วก็เป็นที่พักผ่อนของเจ้าคิเหลด้านบนนะ เจ้าขี้เหลนอนอยู่กองฟางโบราณโบราณด้านบนนะคะ พี่น้อง นี่แหละตรงนี้นะ ก็ฟันไปได้เยอะแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ฝีมือก็แล้วแต่แรงแขนพลังงานของคนตัดไม้จ้ะแล้วดูนู่นด้านหลังนู่นนะคะ เห็นไหมเป็นตอ นั่นก็คือน้องกวางเขามากินต้นของผักชีโคนนะคะ ผักชีล้อมค่ะ นี่แหละ เดี๋ยวเรามาทำงานกันต่อ เผื่อจะมีผลงานดีๆมาฝากกันในคลิปนี้นะคะ ตัดไม้ต้นนี้จ้ะ ก็เข้ามาสับวันละนิดละหน่อยนะ เมื่อกี้สับจนเศษหลังคาหล่นลงมา เนี่ย เศษหลังคานะจ๊ะ ตอนนี้คือใกล้จะขาดแล้วค่ะ ใกล้จะขาดแล้ว แต่เขาก็ยังพิงหลังคาอยู่นะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็ได้เหงื่อเหมือนกันนะคะ ถ้าเราจะตัดให้ขาดเลยก็ได้ แต่จะไม่ตั้งกล้องนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นห่วงเป็นใยกัน หอมก็ระวังเต็มที่อยู่แล้ว เคยทำมานะคะ เคยตัดเคยทำมันเป็นวิชาที่บรรพบุรุษสอนอยู่แล้วจ้ะ บางท่านอาจจะไม่เคยไม่ชิน ก็จะกลัวกังวลแล้วก็จะทำให้เรา <laughs> รู้สึกเกรงๆด้วยค่ะ นะคะ เดี๋ยวดูว่าวันนี้เราจะเอาเขาลงมาได้อย่างโอเคหรือเปล่าค่ะ ลั่นแล้วค่ะ เอากล้องหนีก่อนนะคะ ใกล้จะขาดแล้วนะ หอมก็ใช้ไม้ค้ำนะคะ ไม้ค้ำนั้นต้องแน่นนะคะ แล้วด้านล่างมันจะเป็นแผงลวดแน่นๆ ดินไม่หลวมนะคะ คือเมื่อกี้แบบว่าถีบยันเข้าไปค้ำแบบว่าแทบจะไม่เข้านะ เพราะเขายังแน่นอยู่นะ พอเราตัดแล้วไม้ตัวเนี้ยมันจะดันให้กับต้นไม้ออกด้านนอกนะคะ โดยที่ไม่ต้องแฉลบเข้ามาด้านใน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตรงหลังคาโน้นนะคะ เขาไม่สามารถที่จะสโลดหรือว่าแฉลบลงมาได้ง่าย เพราะมันมีกิ่งค้างอยู่เยอะนะคะ แล้วมาดูกัน มาดูกัน <laughs> ว่าต้นไม้จะขาดหรือว่าบ้านจะพังนะคะ <laughs> ตอนนี้ตัดขาดแล้วนะคะ แต่เขาก็ยังตั้งอยู่ตรงนี้ แต่ว่าไม้ค้ำนั่นคือแน่นมาก เพราะว่าผักกาดหอมตอกไล่ไล่ไล่มานะ เพื่อให้เขาหลุดออกไป เมื่อมันขาดแล้วมันตั้งอยู่ในที่ของตอเดิมแบบนี้ก็ไม่เป็นไร เพราะไม่มีใครมาตรงนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวหอมจะปล่อยให้เขา ตายไปเอง คือปล่อยให้เขาแห้ง ให้เขาแห้ง เราก็จะมาเอาออกง่ายขึ้น เพราะว่ามันไม่เจริญเติบโต คือมันไม่ดันหลังคาไปแล้ว เพราะตอนนี้มันก็เป็นแค่ไม้แห้ง แต่ว่าไม้ค้ำตรงเนี้ย หอมตอกตอกตอกมา คือต้นเขาไม่พิงหลังคานะคะ ตอนนี้คือต้นเขาห่างออกหลังคานะ ตรงขื่อตรงนั้นถอยออกมาแล้วจ้ะ ก็รอให้เขาแห้งนะ ถือว่างานนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะจ้ะ โดยที่พี่น้องไม่ต้องเสียวๆแทนว่า เออ มันจะหลุดมายังไง แล้วก็ถ้าโทเบเขามาแถวๆนี้ก็จะให้ลูกช่วยผลักให้ก็เท่านั้นเองจ้ะ ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ตอนนี้ถือว่าตัดขาดเรียบร้อยแล้วจ้ะ เข้าสวนเถอะ ริ้นเยอะมาก เนี่ย บรรยากาศพลบค่ำนะคะ ไม่กล้าลงไปแปลงกระเทียมป่าแล้วค่ะ ยังมืดนะ นี่ อันนี้ก็น่าจะทุ่ม 2 ทุ่มแล้วค่ะ แต่ว่าพระอาทิตย์เขาก็จะตกช้าเนาะ เพราะว่าพระอาทิตย์ตกช้าในช่วงฤดูร้อนของประเทศสวีเดนจ้า เรียบร้อยละ ขอบคุณขวานทอง <laughs> ขอบคุณ FC ที่ลุ้น แล้วก็เป็นห่วงเป็นใยนะจ๊ะ ปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์จ้ะ เพราะเราต้องมีอุปกรณ์ช่วยแบบนั้นนะคะ ไม่ใช่อยู่ๆก็ตัด แล้วก็เราก็ต้องรู้ว่าการตัดแล้วไม้มันจะล้มไปทิศทางไหนด้วยนะคะ ก็เรียนรู้จากประสบการณ์ของชีวิตวิถีคนป่ามาพอสมควรค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ประมาทดีที่สุดจ้ะ ต้องขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามชมคลิป ติดตามให้กำลังใจจ้ะ วันนี้ก็ โอ้โห ได้ดูแลรั้วสวนนะคะ ที่สำคัญก็คือได้ตัดต้นไม้ที่หอมพยายามตัดให้เขาตายมานานแล้วนะคะ ตั้งใจว่าจะทานข้าวนะ เพราะว่าหิวข้าวมาก คลิปนี้มันเป็นคลิปต่อจากที่ตัดผมให้คุณแลมโบ้นะคะ ตอนแรกหอมว่าหอมจะทานข้าว แล้วคุณแลมโบ้บอกว่าพร้อมที่จะตัดผม หอมก็เลยตัดผมก่อน พอตัดผมเสร็จก็เข้ามาในสวน หิวข้าวเลยค่ะ ว่าจะตั้งโต๊ะทานข้าวในสวนนะคะ เอาอาหารมาด้วย แต่ตอนนี้คือฝนเริ่มมาแล้ว คุณแลมโบ้บอกว่าฝนจะตกประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะคะ แต่ตอนนี้หอมไม่แน่ใจว่ามันกี่ทุ่ม เพราะว่าประเทศสวีเดนมันจะมีแสงสว่างไปจนถึงดึกดื่นนั่นแหละนะคะ พระอาทิตย์จะตกช้านะคะ ถ้าในช่วงที่มีพระอาทิตย์นะคะ ในช่วงฤดูร้อนของประเทศสวีเดนคือพระอาทิตย์ตกช้าแล้วก็มีแสงสว่างแทบจะทั้งคืนแหละค่ะ ตี 4 ตี 4 นี่ก็นกหนูปูปีกบินออกแล้วค่ะ มันคิดว่ามันเป็นกลางวันนะ ทำยังไงดีคืออยากจะทำคลิปต่อนะคะ เพราะว่าเตรียมเมนูเด็ดมาด้วยนะคะ เมนูอร่อยด้วยในรั้วในสวน ถ้างั้นคลิปนี้ผักกาดหอมขอลาตรงนี้เอาไว้ก่อนนะคะ เผื่อจะทำคลิปไม่ได้ในช่วงถัดไป แต่ถ้าฝนมาช้าหรือฝนไม่มาไล่ หอมก็จะมาตั้งโต๊ะแล้วเดี๋ยวมาหามุมทานข้าวกับอะไรนั้นไม่บอก <laughs> เผื่อจะได้ทำคลิปถัดไปนะคะ จะได้มานั่งทานด้วยกัน แล้วก็ลุ้นๆไปพร้อมกันว่าผักกาดหอมจะทำคลิปต่อไหม ถ้าฝนมาไม่ได้ทำคลิปต่อหอมก็ต้องลาเอาไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ นี่เลยดอกไม้สวยงามมากค่ะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามชมคลิปติดตามให้กำลังใจค่ะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนในคลิปถัดๆไปจะได้ไม่พลาดนะคะสำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขทุกท่าน เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ